สวัสดีครับ วันนี้ ปิดเข้ามา2เหรียญ ปิดมาเหรียญหนึ่ง วันนี้เหรียญที่ไม่ซีล ปิดมา แต่เหรียญเนี้ยปิดมา 3-4 วันละ ของเพิ่งส่งมาถึง เหรียญนี้เพิ่งปิดมา เหรียญนี้สวยนะครับ ผิวลุ้งๆเลย ดูหน้าครับคมชัดมันจะมีความมัน จะมีมันประมาณเนี้ยครับ แต่หน้านี้ชัดเลย นะครับ เนี่ยครับ แบบนี้ผิวยังไม่เปิดเท่าไหร่ ความสวยยังร้อยอยู่ แต่ไม่ขึ้นพายลุ้งมาก แต่องค์นี้ เห็นอย่างนี้ขึ้นพายลุ้งครับ ตรง แดงๆตรงนี้ ลุ้งไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ แต่ส่องแล้วถ้าได้ส่ององค์จริง ถ้าไม่ผ่านกล้อง ที่ถ่ายทำวิดีโอเนี่ย มันจะเป็นลักษณะคล้ายทอง เนื้อทองอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้จะสวยนะครับ ตรงนี้ผิวสวย นี่ครับ ภาพโดยรวมจะเป็นประมาณนี้ หน้าตา เห็นไหมครับ จะมีลุ้งสีลุ้ง ลุ้งความเป็นทองตรงนี้ เป็นลุ้งเมจิกเลยแบบนี้เมจิกสีน้ำเงิน เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู ไหมครับ คราบลุ้งมันจะเกิดไหมครับ เรามองขนาดนี้มันจะขึ้นลุ้งสวย เป็นพิมพ์นิยมทั้งคู่นะครับ ตัวตัดไม่ได้เทียบว่าคนละตัวหรือเปล่า สวยครับคู่นี้ เป็นพระที่สวย องค์นี้ส่องก็ซึ้ง องค์นี้ก็ซึ้ง แต่ดูโดยรวมแล้วไม่ ค่อยสว่างเหมือนเหรียญนี้ เหรียญเนี้ย มันจะออกโทนดำๆแต่ว่าพอส่ององค์จริงแล้วมันสวยมันซึ้งองค์นี้นะครับแต่องค์เนี้ยคือจะออกสว่างมีออร่าขึ้นมาเลย สภาพดีทั้งคู่ครับ มีห่วงพร้อม พูดถึงเรื่องพระสยามเทวาธิราชนะครับ ที่มีจานก็มีนะครับ แต่มีในของเลียนแบบ ในของแท้ผมไม่เห็นเกจิอาจารย์องค์ไหนจานไว้นะครับ ที่ผ่านมือมาคือไม่เคยมีเห็นจานรอยจาน แต่เคยเห็นแต่ของเลียนแบบมีรอยจานครับ สวยจริงครับ ตรงนี้ สวยยกคู่ครับ อย่างเงี้ย เก็บแบบ นานๆออกมาทูทีนะครับ ชื่นใจเลยอย่างเงี้ยเก็บสภาพทั้งสององค์เนี้ย หรือใช้ขึ้นคอนี่โอ้โหสบายๆครับ ชุดนี้ ไม่น้อยหน้าใครครับ พระที่ พิธีใหญ่ พระที่พิธีใหญ่เมืองปราจีนบุรี ใหญ่เป็นอันดับสองของหลวงวัด ของวัดหลวงปรีชากุลครับ วัดหลวงปรีชากุลก็ใหญ่ แต่ พระสยามเทวาธิราชวัดป่ามะไฟ ได้ พระ สายวิปัสสนามาร่วมปลุกเสก เป็นวัดเดียวนะครับที่ ขออนุญาตการจัดสร้าง ถูกต้อง ก็มีนะครับ มีตัวนี้อีก อันนี้ไม่ได้รีวิว อันนี้ก็คือ หาก ท่านใดสนใจชุดนี้ก็จะไป มีกระไหลเงินกระไหลทอง เหรียญเล็กเหรียญใหญ่นะครับ ดูกันดีๆ วันนี้มีลูกค้า ส่งเหรียญใหญ่มาถามว่าปล่อยไปแล้ว ปล่อยให้ลูกค้าไปแล้ว แล้วทีนี้ ปิดการขายไปแล้ว ลูกค้าส่งรูปมาให้ดู อันนี้พิมพ์ใหญ่ใช่ไหม ผมก็เลยบอกว่าครับใช่พิมพ์ใหญ่ ผมก็เลย เลือก เหรียญเล็กเหรียญใหญ่ อย่างละ3เหรียญ แล้วก็เทียบไปกับเหรียญ5ให้เขาได้ชม ยังมีสวยๆอยู่เก็บพอเก็บ ไว้ ให้ พี่ๆ ได้ รับชมกันนะครับ หากสนใจก็ติดต่อผมได้ครับ ทาง ID Line ก็ 0813851696 สำหรับวันนี้นะครับ ก็คือตั้งใจมา อวด2องค์นี้แหละ อวดความสวยครับ องค์ซีนเนี่ยสวย องค์นี้ก็สวยมีเสน่ห์ ถ้าได้2องค์จริง ถ้า อย่างองค์2องค์เนี้ยถ้าไม่ปิดคู่นะครับ รักพี่เสียดายน้องครับ2องค์นี้นะครับ ไหมครับ องค์นี้จะลุ้งขึ้นเลย เห็นได้ชัด นี่ครับ ส่องอารมณ์ตรงเนี้ย ตรงบริเวณที่ด่างๆตรงเนี้ย มันส่องอารมณ์แล้วมันเหมือนแบบ เหมือนพระที่เปียกทองแล้วขับสีทองออกมาเลยครับ ชุดนี้นะครับ องค์นี้ สวยงาม ไม่ผิดหวังครับสององค์นี้ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง และติดตามกันมา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ